ไอ้นี่เลยข้าวหมูแดงหมูกรอบ นี่ สีมรกตนะอยู่ในซอยตอกสุกรนี่ นี่เรียกตอกลงหมูตอกลงหมูอ่ะ เดี๋ยวพาไปดมสีมรกตเห็นไหมเดี๋ยวอย่างงี้นะ ตอกสุกร นี่พี่เต๋าชี้แล้ว นี่ โหดูดิ
เอาจานไหน ร้อยหกสิบหรือเจ็ดสิบ
เอาละนี่นี่กินด้วยกันหรือหรือต่างคนต่างกินเนี่ย
ต่างคนต่างกินดิมัน
เอาร้อยหกสิบก็ได้ ร้อยหกสิบ นี่ นี่ครับ นี่ โหเยอะขนาดนี้เลย นี่เรานั่งกินในร้านครับเดี๋ยว นี่เลยมาแล้วมาตอนแรกนึกว่านิดเดียวนะแม่งโหโคตรใหญ่เลยข้าวหมูแดงหมูกรอบนะครับอืมดูเลย สีมรกตนะ นี่ดูโอ้โห จานมันเริ่มเลย โหนี่มาดูดิจานแม่งใหญ่เท่าหน้า ใส่ซอสนี่ไป นี่ของพี่คองเนี่ยโอ้โหนี่นี่ดูดิ ดูเลยแต่ละคนดูกับพี่เต๋าดิโอ้โหแม่งโอ้โหหน้าเล็กเลยแบบนี่เลยลองดูดิหมูกรอบเนี่ย
เดี๋ยวส่งให้บอสมึงนะรับรองแม่งให้พามากินแน่นอน
หืม โอ้โหอร่อยไอ้เกมไม่สั่งอ่ะ
ฮะ
ไอ้เกมสั่งแน่สบายไหม อืม
แกรู้จัก
อืม โอ้โห โอ้ไม่ใส่นี่นะคลิปนี้จะยาวหน่อยนะเพราะว่า โอ้โห นี่มาตั้งแต่สิบโมงมาตั้งแต่เก้าออกจากบ้านแปดโมงครึ่งครับ ไม่งั้นไม่ได้กินหรอกอืม ที่นี่เขา ชิมหมูแดงหน่อย
นุ่ม อืม
อืม อืมโคตรนุ่มเลย อือ คุณเชียงคุณเชียง อือ ต่อสุกรนะใครมาก็ แล้วเอามาจอดรถแถว แถวไหนศูนย์ฮอนด้า ศูนย์ฮอนด้าโอเคสวัสดีครับ ดู เต่ากินหมดโต๊ะเนี่ย